มาเด้อจ้า มากิน ยำลูกชิ้นแซ่บๆจ้า มาเด้อ มาเด้อ
สายพินสู้สู้
อันนี้หมูจ้า หมูต้มน้ำปลาจ้า เนื้อหมูต้มน้ำปลาจ้ะ อันนี้คือข้าวเหนียวนะคะ นี่ข้าวเหนียว ใช้หม้อไฟฟ้าหุงเอาค่ะ นี่ หุงแบบข้าวเจ้าเลยค่ะ
ที่พึ่งคนไกลสวัสดีครับ
อันนี้คือยำลูกชิ้นปลาแซ่บๆนะคะ เมนูตอนเย็นเพราะว่าไม่รู้ว่าจะกินอะไรค่ะ <laughs> ก็เลยไปซื้อลูกชิ้นมา ยำ ใส่กระเทียมพริกแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ปรุงชูรสแล้วก็บีบมะนาวค่ะ ใครไปลองทำได้นะคะ ลองแซ่บๆดู ยำให้รสจัดๆหน่อย จะอร่อยมากค่ะ เผ็ดพริกเม็ดใหญ่ๆเลยค่ะ ข้าวเหนียวหุง หมูต้มน้ำปลา <coughs> แล้วก็ลูกชิ้นยำ ลูกชิ้นตำลูกชิ้นนะคะ
ลงแล้วขึ้นใหม่ลูกพี่
แซ่บๆค่ะ